สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก พิธาถามประยุทธ์ สั่งแรมโบ้แจ้งความอมรัตน์หรือไม่ ไม่สมชายชาติทหาร ที่รัฐสภานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมการอภิปรายไม่ไว้วางใจ2วันที่ผ่านมาว่าในภาพรวมเรายังยืนยันความเข้มข้นและเข้มแข็งให้เป็นไปตามหลักฐานและเหตุผลที่นำมาอภิปรายตามที่ได้ยื่นญัตติไปโดยจะอภิปรายอย่างมีวุฒิภาวะยึดตามข้อบังคับและรัฐธรรมนูญและได้ให้กำลังใจผู้ที่อภิปรายไปแล้วรวมถึงคนที่กำลังจะอภิปรายขอให้มีสมาธิอย่าหวั่นไหวอย่าได้กังวลต่อการประท้วงหรือการเสียดสีอย่าได้หลงกลที่ผ่านมาเชื่อว่าสสของพรรคทำได้ดีอาทินายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่พอโดนยั่วโมโหไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือสิ่งที่อภิปรายจะเห็นได้ว่าไม่ได้โต้ตอบอะไร เรายังยึดในผลประโยชน์ของชาติและประชาชนอย่างเรื่องวัคซีนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอบไม่ค่อยตรงคำถามกับสิ่งที่เราพยายามพูดไปเรื่องการทุจริตเรื่องการเอื้อประโยชน์นายทุนการใช้นิติรัฐนิติธรรมไปเอื้อพวกพ้องของตนเองการบริหารงานล้มเหลวทั้งเรื่องวัคซีนแรงงานการลงทุนเศรษฐกิจโดยในการอภิปรายวันนี้จะพูดเรื่องการทุจริตเชิงนโยบายการใช้อำนาจของรัฐในการเอื้อนายทุนเอื้อพวกพ้องของตนเองจนทำให้ประเทศชาติเสียหาย ส่วนกรณีนางอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลมีคำถามต่อเรื่องของภาษีการไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟของนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบโดยตรงนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบโดยตรงเพราะเราไม่ได้พูดเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้หรือไม่แต่เราต้องพูดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้วินิจฉัยกรณีของค่าน้ำค่าไฟภาษีและการรับผลประโยชน์เกิน 3,000 บาทเมื่อถามไปไม่มีการตอบแต่จะปิดตาด้วยกฎหมายแทน จะเห็นได้ว่านายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพยายามใช้พรบคอมพิวเตอร์มาปิดปากนางอมรัตน์ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นเอกสิทธิ์ในการอภิปรายของสส ตนได้คุยกับนางอมรัตน์แล้วว่าในฐานะหัวหน้าพรรคจะยืนเคียงข้างกับลูกพรรคดังนั้นให้นางอมรัตน์รีบไปรับคำร้องมาจะได้รู้ว่าถูกร้องทุกข์กล่าวโทษอย่างไรเพื่อจะได้ให้ทีมกฎหมายของพรรคเตรียมต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายแต่ตอนนี้เราสามารถทำได้ทันทีคือจะถามไปยังผู้ที่เสียหายโดยตรงคือนายกรัฐมนตรีว่าเห็นด้วยกับการกระทำอย่างนี้หรือไม่และได้มอบอำนาจไปหรือไม่เพราะการกระทำแบบนี้คิดว่ามันไม่สง่างามสำหรับชายชาติทหารและกับคนเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะทำอย่างนี้กับสสที่เป็นสุภาพสตรี อย่างไรก็ตามสำหรับการอภิปรายที่เหลืออีก2วันพวกเราไม่กลัวไม่หวั่นจะตั้งใจทำงานสู้เต็มที่ทุกเรื่องและได้บอกสสทุกคนในพรรคไปแล้วว่าไม่ต้องห่วงหัวหน้าพรรคและทีมกฎหมายยืนอยู่ตรงนี้ถ้าได้เห็นคำร้องชัดเจนว่าเป็นการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษทีมกฎหมายก็พร้อมจะใช้กฎหมายต่อสู้กลับทันทียืนยันในเอกสิทธิ์ของสสที่จะต้องทำหน้าที่อภิปรายควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินตามญัตติที่ได้ยื่นไป2วันแรกก็ประท้วงหนักไปแล้วพอแล้วส่วนวันที่3วันที่4ที่เหลือนี้ถ้ายังจะประท้วงอีกก็ขอให้ประชาชนรู้ไว้เลยว่านี่คือเกมทางการเมืองแบบเก่าที่จะใช้ทำลายสมาธิผู้อภิปรายนายพิธากล่าว เมื่อถามว่าพรรครอบคอบแค่ไหนในประเด็นที่เกี่ยวกับสถาบันได้มีการกำชับอะไรหรือไม่นายพิธากล่าวว่ายังยืนยันว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลดังนั้นการจะพูดอะไรเรายึดตามญัตติและข้อบังคับโดยยืนยันว่าเรามีวุฒิภาวะด้วยเหตุด้วยผลและไม่ขัดรัฐธรรมนูญซึ่งวุฒิภาวะคนมาเป็นผู้แทนราษฎรเราไม่ตระหนกกลัวแต่จะทำหน้าที่เต็มที่ส่วนการให้คะแนนในภาพรวมนั้นต้องให้ประชาชนให้คะแนนเองแต่ในนามหัวหน้าพรรคถือว่าเกินความคาดหวังที่ทุกคนทำงานอย่างหนัก เมื่อถามว่าหากการอภิปรายเข้าเรื่องสถาบันและมีคนข้างนอกจับจ้องเพื่อฟ้องร้องนั้นนายพิธากล่าวว่าย้ำว่าเราไม่ได้อภิปรายสถาบันแต่อภิปรายนายกรัฐมนตรีรัฐบาลและวิธีการปฏิบัติของรัฐบาลส่วนการจะฟ้องก็เป็นสิทธิแต่ก็ต้องถามกลับว่าเสียหายเพราะอะไรซึ่งเราต้องสู้การฟ้องปิดปากกลั่นแกล้งหรือไม่แต่ยืนยันเป็นเหตุเป็นผลมีวุฒิภาวะและไม่ทำให้สถาบันเสียหายแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ